สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมซิกนะครับ และตอนนี้อยู่กับผมในเกม Marvel Snap Thailand นะครับผม มาดูกันดีกว่าวันนี้เราจะเล่น deck อะไรกันดี อันนี้เป็น การ์ดใหม่นะที่อัปเดตเข้ามานะครับ วันนี้วันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ Black Panther ใบนี้นี่ก็ ถ้าอัพสุดนี่น่าจะว้าวซ่ามากๆ แน่ๆเลยนะ แต่ว่า 7,500 ทองเนี่ย ก็เอาไว้ก่อนดีกว่า ตอนนี้เรามีอยู่แค่ 800 เอง เป็นฝันที่ไม่ฝันดีกว่านะฮะ อันนี้น่าสนใจนะครับ เรียกว่าสุ่มวาเลียนลึกลับนะฮะ ผมลองเปิดไปแล้วผมได้ อะไรนะ Moon Knight นะครับ <laughs> ได้ Moon Knight แบบว่า GB Moon Knight มาใบหนึ่งนะฮะ เรียกว่า ไม่คุ้มเอาซะเลยนะฮะ โอ้ Mythic ใบนี้สวยนะเนี่ยเพิ่งเคยเห็น นี่มีการ์ดไหนแจ่มๆบ้างที่พอจะซื้อได้ในราคา 700 ทอง นี่ธานอส ไม่เอาดีกว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นธานอสแล้วนะครับ ปล่อยเบอร์ไปแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมก็มีโทเค็นอยู่ 1,700 ซึ่งก็ไม่สามารถสอยใครได้เลยอ่ะไป เดี๋ยวเราไปเล่น <coughs> ของเราดีกว่า เล่น deck อะไรดีนะ วันนั้นผมอัพ deck ใหม่หรือเปล่านะ มีการเปลี่ยนแปลงการ์ดค่อนข้างเยอะนะครับ อย่าง deck โอดินผมเนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะเล่นแบบว่า ไอตัวยิงไพ่ได้แล้วนะ Gambit ใช่ไหม Gambit โอเคเดี๋ยวไปดู deck Gambit ดีกว่า เราต้องเปลี่ยน Gambit ออก เพราะว่า Gambit เนี่ยเขาเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับ ต้องมีการ์ดบนมือนะ เราถึงจะยิงการ์ดได้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีการ์ดก็ยิงได้นะ เพราะงั้นตอนนี้มันก็เลยแบบว่า ก็จะเหงาเหงาหน่อย ถ้าถอด Gambit ออกใช่ไหม เราจะไปใส่กับอะไรล่ะ เอาตัวอะไรดีครับ ถ้าเอา Gambit ออกจะใส่ตัวอะไรดี ที่เล่นกับหว่องได้ เล่นกับ ธอไหม แกมบิดออกดีกว่า แล้วก็ใส่เทพเจ้าธอร์เราลงไปแทน มา งั้นวันนี้เราเล่น deck โอดินที่มีธอร์ดีกว่า อ่ะ โอเค วันนี้ธอร์จะพาลุยนะครับ นะ มา 5 เกมนะ 5 เกม 5 เกม ไปลุยกันเลย ตอนนี้ rank ผมอยู่ที่ 71 นะครับ 71 ขึ้นมาเป็น 73 ใช่ไหม แล้วก็ล่วงมา 71 แล้ว เดี๋ยวจะขึ้นตอนนี้แหละครับ ด้วยการเล่นกับเพื่อนๆ เล่นโชว์เพื่อนๆดูนี่แหละ เดดพูล เดี๋ยวนี้เขาหลอกกันเยอะนะ ว่าเอาเดดพูลมาแต่ความจริงเล่น deck อื่นอย่างเงี้ยแต่หลังจากดูจากที่เราจั่ววีนอมได้เนี่ย ก็ ชัดแล้วแหละว่าเป็น deck ทำลายแน่นอน ส่งเบบี้ชาร์กไปนะครับเจฟ ตอนแรกๆที่การ์ดนี้มาเนี่ยเหมือนประมาณว่ามันสามารถย้ายไปไหนก็ได้นะทุกในแต่ละ turn แต่ว่าผมน่าจะอ่านผิดนะฮะการ์ดที่ย้ายไปไหนก็ได้ในแต่ละ turn คือวิชั่นใช่ไหมวิชั่น เมื่อย้ายการมาการนี้จะถูกทำลาย เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนดีกว่า
เผชิญหน้ากับพลังแห่งแอสการ์ด
ผมยังไม่มี bundle ธอร์สวยๆนะแบบที่ถูกใจนะแต่ที่ถูกใจก็
มาพอแล้วเพื่อน
5,000 โทเค็นซึ่งก็แรงไปหน่อยก็เลยยังไม่เอานะครับ ขอให้หว่องได้กลางวง เขาน่าจะการ์ดไม่ขึ้นมือนะฝ่ายตรงข้ามเพราะเขาเอาวีนอมลงเร็วมากเลย หรือเขามีแผนอื่นที่เรายังไม่รู้ โอ้ ยอดไปเลย งั้นเราต้องย้ายเจฟแล้วแหละ ย้ายเจฟแล้วเราก็ส่ง ไอ้แบ็คแพนเทอร์ เล่นอย่างนี้เลยเหรอ
วากันดาจงเจริญ
วากันดาไม่เจริญแล้วแหละ ดึงเจฟกลับมาให้ด้วยเหรอ โอ้โหเป็นเรื่องแล้วครับท่านผู้ชม turn สุดท้ายแล้วด้วย จะทำยังไงดี จะทำยังไงดี การ์ดทองก็ไม่ขึ้นมือ
คู่ต่อสู้สแนป
ถ้าเราทำอย่างนี้ล่ะ ถ้าเราเอา เวนอมไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นะ ถ้าเราเอาเวนอมมาอยู่นี่แล้วเราก็ ปุ๊บปิ๊บใส่ไปไง ลองดู โอ้โหเครียดเลย เกมแรกแพ้ไปแบบงงๆนะฮะ <laughs> ไอสนามเนี้ยเนี่ยสนามเนี้ยทำเสียคอมโบหมดเลย มาไม่เป็นไรเกมที่2ซาบูขึ้นมือพอดีเลย ไม่มีการ์ดลงนะครับไม่มีการ์ดลงก็ข้ามไปก่อน ลิมโบ โอ้ย <laughs> หัวจะปวด เขานี่เป็นเด็กต่อเนื่องแบบว่า 100% เลยนะเนี่ย ส่องให้เต็มที่น้อง พี่จะกลางวงแล้วเก่งจริงก็มาหยุดพี่สิ ถ้ามีจุ๊บเหม่งก็ลงมา อย่าบอกนะว่าเขามี นั่นไงล่ะ โอเค คอสโมนะครับคอสโม
คู่ต่อสู้สนับ
สแนปมาก็สแนปก้ลับนะครับเราไม่แคร์นะฮะ
โอ สแนป
เขาคิดว่าเขาห้าว เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดททอยเยอร์เหรอครับนี่
วากันดาจงเจริญ
ขอคืนหน่อย 4 คิวที่เสียไปเกมแรก สเปกตรัม โอเค ยังไงสิ
วัน จงเจริญ
ยังไงสิ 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 ยังไงนะ
ชัยชนะ
ขอบคุณนะครับ ไป ไม่สนใจครับ ไปกันดีกว่า เกมที่2เราชนะไปแล้วนะฮะ ไปลุยเกม3กันเลย เอาทอมายังไม่ได้เล่นทอเลย เอาแบบว่าโยเนียกลับมา ตุ้มตุ้มประมาณนี้ รอดูว่าจะได้ไหมใน5เกมนี้ของเรานะครับ ผ่านไป2ละ แดดลุนลุน แดดลุนลุน โมโจเวิลด์ ถ้าเป็นไปได้ก็จะพยายามถมโมโจเวิลด์ให้เยอะที่สุดนะฮะ โอเค งั้นเอาซาบูไปก่อน บูไปแล้ว เอามิเตอร์ negative ไปเลยไหม หรือว่าเอาลงไปก่อน เอามิเตอร์ negative ลงไปเลยดีกว่า ล็อกจอไคอีโว สุดยอด แฮมอะฮะ เราก็ใส่อันนี้ ใช่ไหม ขึง แล้วเราก็ลงอันนี้ไปเรียบร้อย ไป snap turn 5ไป
เผชิญหน้ากับพลังแห่งแอสโยเนีย
โอ้ย ใจเดียวกันเลย
เผชิญหน้ากับพลังแห่งแอสโยเนีย
เรามี2อัน แต่จะมาสักอันไหม ให้ว่ากัน อ้าว พูดถึงก็มาเลย นี่นะฮะ เราก็ส่งเจฟลงไปนะครับ แล้วก็เอา นี่ลงไปนะครับ แล้วก็ รอก่อนใช่ไหม เราเหลืออีกเทิร์นนึง ไป
โยเนียกลับมา โยเนียกลับมา
เบิ่มเบิ่มอ๋อฝั่งนู้นเขามี เจนฟอสเตอร์นะครับ เดี๋ยวนะ เราจะทำยังไงวะ เวรกรรม โอดินมันโดนสลับไปด้วยไซคอส8เลย บ้าไปแล้ว แล้วก็ต้องอย่างนี้แล้วแหละนะ เดี๋ยวสิ เราย้ายเจไปอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า เพราะว่าเขาอาจจะต้องมาถมโมเจอเวิลด์ใช่ไหม ฝั่งนู้นก็จะว่างปะ เพื่อชัยชนะ
โอ้ snap
Snap ใส่ไปด้วยนะครับ <laughs> แน่นอนการทำท่าต้องยอมแพ้
ชัยชนะ
โอเค เกมที่3เราชนะไปละ ไปต่อกันเลย เกมที่4ครับ เริ่มกันเลย ยังไม่ได้โชว์ ทอแบบเบิ่มๆเลยนะ อันตรอน เจอกับคุณอันตรอน เขาจะเล่นอันตรอนหรือเปล่า โอ้โห ทิ้งใบดีซะด้วย โอ้โห ทิ้งโปรเฟสเซอร์ นายนี่มันร้ายจริงๆ5นี่นะครับ มา อุโมงค์ควอนตัม
เผชิญหน้ากับพลังแห่งแอสการ์ด
ไม่ใช่เปลี่ยนเอาโยเนียออกมานะ โอ้ยรอดไป
วาคาด้าจงเจริญ
พายุอยู่ในมือข้า
เราไม่แคร์นะครับ เรามีนี่นะฮะ เรามีดูมนะ เราปล่อยเขาไป โอเค เดี๋ยวเราเอา เผื่อเรียกหว่องออกมาได้นะ นั่นไงโยเนียออกมา
ได้เวลาหมดให้ละเอียด
เราปล่อยเขาฟรีไปเลยเลนหนึ่งก็ได้ครับ
คู่ต่อสู้สนับ
โอเค ไม่เป็นไร เทิร์น5ใช่ไหมป่ะ
สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
อ่าฮะ เขาจะลงอันนี้ใช่ไหม แล้วก็ลง อันนี้ แล้วก็อันนี้ใช่ไหม ไม่ได้เลย เราต้องอย่างนี้แหละ ฝั่งโน้นมี8เรามี3โอเคป่ะ ลุยกันเลย ยังไง ยังไงสิ ยังไงสิ
ชัยชนะ
เกมที่4เก็บชัยชนะมาได้อย่างง่ายดายนะครับ ไม่ตึงเลยอ่ะ มาเกมสุดท้ายเกมที่5 ขอตึงๆได้มุ้ย เจอกับคุณ จิบิว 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 <laughs> ไม่มีการ์ดเล่นเลย 2 เทิร์นแรก ฝั่งตรงข้ามก็น่าจะคิดเยอะเหมือนกันนะฮะ สงสัยมีการ์ดเล่นเลยคิดนาน ไม่มี แล้วจะนานทำไมวะ นี่เราส่งเจฟไปเรียก ไวเบเนียมออกมาให้เราเล่นดีกว่า ไฮโวอีกแล้ว ต้องพกลูกเคสไว้ไหมเนี่ย โอเค แล้วก็ แต่ละตัว เบิ่มทั้งนั้นเลย ไวโถพ่อคุณไวเบเนียมกู <laughs> ชีวิตอะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไร เรา อย่างนี้ละกัน
ได้เวลาหมดให้ละเอียด
เดอะแทง
วากันดาจงเจริญ
ชีฮักได้พลังเพิ่มด้วยเหรอเนี่ย เราสามารถย้ายการ์ดไปเลนนู้นได้ใช่ไหม เดี๋ยวนะ เราก็เอานี่กลับมาก่อน เอานี่กลับมา ย้ายเจฟมานี่ใช่ไหม แล้วก็เอาอันนี้ยิง ไม่ได้ไม่ได้ เพราะชีฮักมันอยู่กลาง มันย้ายไม่ได้อยู่แล้ว เจฟกลับก่อน เราสามารถลากการ์ดกลับอย่างนี้ได้นะครับ เราปล่อยเลนกลางให้ฟรีไปเลยดีกว่า นี่ใช่ไหม แล้วเราก็ ยิงตุ้มตุ้ม หรือเราจะย้ายไปนู่น แล้วเอา อย่างนี้น่าจะดีที่สุดแล้ว โอเค แล้วเราก็ใส่ นี่ลงไปนะครับ โอเค โอ้โห พวกดักนี้ก็เจ๊งนี่ครับ ตึงเลย ตึงสมใจเลย ยกนิ้วให้ โอเค มา เท่ากับเราชนะ 3 แพ้ 2 นะครับผมก็ประมาณนี้ได้เลื่อนขึ้นมา 1 ขั้นนะโอเคเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ deck แปะ deck ไว้ให้ข้างๆนะครับ เพื่อนๆจะได้ไปดูกันนะว่า เผื่อสนใจอยากจะลอง deck อะไรแปลกๆเล่นดูนะฮะที่แบบว่า win rate ไม่ถึง 50% อะไรประมาณนี้โอเคส่วนวันนี้นะครับขอตัวไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมซิกนะครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ